ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในของ GLA 200 Progressive นะครับ 0 ถึง 100 ครับ โหมดสปอร์ต GLA 200 Progressive ครับ 3 2 1โอ้โห
60.
ติดเบาะเด้อ
100. Quarter mile.
3 2 1
60. 100. Quarter mile.
เห็นไหมความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยคือเส้นนะครับ ambient light พวกนี้แล้วก็ไฟนะครับที่อยู่ในตัวนี่เลยช่องแอร์ของเขานะหวังว่าในวิดีโอน่าจะเห็นนะครับ ambient light ตรงกลางคอนโซลนะครับหน้าจอตรงกลางเปลี่ยนเป็นหน้าจอใหญ่ขนาด 10.25 นิ้วแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกันดูนะครับหลังจากที่ไปขับต่างจังหวัดไกลๆมาแล้วก็มา feel ในเมืองเนี่ยหลายๆวันแล้วเป็นยังไงบ้างไปกันครับ Mercedes-Benz ครับ GLA 200 คันนี้เป็น Progressive เข้ามาดูภายในเนี่ยแทบจะรู้สึกไม่แตกต่างไปจากตัว AMG Dynamic แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นเมื่อกี้แล้ว Ambient Light มีมาเรียบร้อยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ของผมตอนนี้เป็น TFT สุดเท่นะครับ2จอต่อกัน 10.25 นิ้วนะครับด้านซ้ายเป็น Infotainment ด้านขวาตรงนี้เป็นเรือนไมล์ของเขาที่สามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานดีไซน์ได้ถึง 3-4 รูปแบบเลยทีเดียวอันนี้เป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานนะครับสามารถปรับเป็นสปอร์ตเป็น Progressive ได้ด้วยนั่นเองเป็นดีไซน์ที่คุณผู้ชมชอบได้เลยเนาะช่องแอร์ตรงนี้นะครับถ้ากลางคืนจะเห็นเลยว่ามีไฟเหลืองแล้วคือภายในเนี่ยแทบไม่ต่างกับตัว AMG Dynamic แล้วจะต่างแค่ลายตกแต่งนะครับชิ้นตกแต่งตรงนี้กับเบาะนะครับคันนี้จะเป็นเบาะ Artico แต่ถ้า AMG Dynamic จะได้เป็น Artico บวก Dinamica หรือว่าหนังและหนังกลับนั่นเอง Artico นี่ก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับแอร์ออโต้นะครับแต่ว่าตอนเดียวนะแล้วก็ไม่มีแอร์ตอนหลังช่องชาร์จไฟตอนหลังเนี่ยจะมี USB-C ตำแหน่งเดียวแต่ว่าใต้ที่เท้าแขนเนี่ยจะมีให้อีก2ตำแหน่งนะครับก็ ว่าไม่ได้ว่าข้างหลังมีให้รูเดียวเพราะอยู่ในที่เท้าแขนอีก2เลยทีเดียวพละกำลังครับขุมกำลังของรถคันนี้เทอร์โบเบนซิน 1.3 ลิตร ที่จะให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย163 แรงม้าในหน่วยของ PS แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร มีการปรับราคาขึ้นมาราวๆ 131,000 บาท จากรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยการปรับฟังก์ชันปรับฟีเจอร์ต่างๆ ในตัว Progressive ให้มาเกือบเท่ากับ AMG Dynamic เลยจะต่างกันที่คันนี้นะครับ ช่วงล่างจะเป็น Comfort Suspension แต่ถ้าเป็นตัว AMG Dynamic เนี่ยจะเป็น Low Comfort Suspension นี่คือเรื่องของช่วงล่างที่ต่างกัน แล้วก็ขนาดของล้อแม็กนะครับ ขนาดของโปรไฟล์ยางทำให้รถคันนี้ Progressive เนี่ยจะสูงกว่า AMG Dynamic อยู่ 15 มิลลิเมตรด้วยกันก็ประมาณเซนครึ่งเนาะแต่ด้วยชุดตรงชุดแต่งอะไรอะ่ะทำให้ผมรู้สึกว่าหน้ารถอะ่ะ มันดูแบบลอยขึ้นกว่า AMG Dynamic พอสมควรเลยนะ เวลาขับไปลุย เวลาขับ จอดเทียบฟุตบาท เวลาจอดเข้าแบบช่องจอดที่มันจะมีคานหินลับอะครับ จะรู้สึกถอยได้แบบมั่นใจกว่าว่ารถเราจะไม่ไปขูดไปโดน ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ หรือ น้องๆนักศึกษาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูเป็น GLA ให้เนี่ยก็จะขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากกว่าที่จะเป็นรถซีดานอย่าง A200 แน่นอน เวลาเข้าจอดเทียบเข้าจอดซองก็จะมั่นใจกว่า มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่จอดได้ทั้งจอดเข้าซองและจอดเทียบด้วยนะ เพราะคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันของเขา 12 ตำแหน่ง แม้จะไม่มีกล้องรอบคัน แต่ว่ามีกล้อง ถอยหลังที่คุณภาพ อย่างนี้ยอดเยี่ยมมากๆ องศาการหมุนพวงมาลัยก็ปรับได้ดี ไม่หลอกตากะระยะได้แม่นยำ คันนี้มี Blind Spot Monitoring มีในเรื่องของตัวแจ้งเตือนด้านหน้านะครับ มี lane keep ทำงานไม่รบกวนผู้ขับขี่มากนัก ถ้าเป็นเลนประแบบนี้นะครับผมตัว lane keep อ่ะ มันจะทำงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดึงเบาๆอ่ะนี่ปุ๊บนี่กดใช้งานได้ง่ายครับ ผมจะลองเบี่ยงไปทางขวาดูนี่ถ้าเป็นเลนประ สั่นพวงมาลัยสั่น เห็นไหมพวงมาลัยสั่นนิดเดียวนะครับ ไม่รบกวนเลยไปได้เลยถ้ามันจะเลี้ยวไปเลย แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่เป็นเลนทึบแบบนี้เห็นป่ะ ได้ยินป่ะ ออกไปเลนทึบ มันจะเป็นการเบรก จึ้งเลยแล้วดึงรถกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนนะฮะเลนประกับเลนทึบ ทำงานไม่เหมือนกันนะในส่วนของตัว lane keep assist นะครับมี Cruise Control แต่ไม่เป็น Distronic หรือว่าไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control นะพวงมาลัยคันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เป็นหนัง Artico ถ้า AMG Dynamic จะเป็นหนัง Nappa นะครับชุดตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นโลหะสีเงิน สวยงาม อันนี้จะเป็นสีดำ Piano Black แบบนี้ การใช้งานบนพวงมาลัยผมค่อนข้างชอบของ Benz อยู่แล้วนะครับใช้งานได้ง่ายรวมถึง Command Center ของเขาที่ใช้ควบคุมตรงนี้ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะนี่เบาะสามารถที่จะเป็น kinetic ปรับสรีระให้เราได้ด้วยนะ อันเนี้ย เวลาขับไกลๆช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าคันนี้ผมเอาไปขับต่างจังหวัดมานะครับพาไปเปลี่ยน location กันบ้าง แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับจะรองรับ Apple CarPlay ด้วยอย่างแน่นอน แต่ว่า Apple CarPlay ใน Mercedes-Benz น่ะถ้าเป็น Official มันจะแบบ crop หน้าจอแคบนะครับ เห็นว่าถ้าอยากได้จอยาวเนี่ยต้องหาร้านทำนะ มันปลดล็อกให้ Apple CarPlay สามารถเต็มหน้าจอเต็มพื้นที่ของเขาได้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันไปแล้วเนาะทีเนี้ยรถคันนี้นอกจากตัวเครื่องยนต์ที่ 1.3 เทอร์โบแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าไม่แรง เมื่อเทียบกับ X1 X1 เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ 190 แรงม้า twin turbo นะครับ 400 นิวตันเมตร โอ้โหจี๊ดจ๊าดมากกว่ามีพละกำลังต้นที่ส่งมากกว่า แต่คันนี้ก็จะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้ขี้เหร่ ขับเรื่อยๆก็สบาย จังหวะขับบวกก็ได้นะครับ เกียร์คันนี้เป็น 7G DCT นะครับ เป็นเกียร์ DCT แบบ 7 speed ฉะนั้นนี่จะเห็นว่ามี paddle shift คันนี้จะเป็น paddle shift ที่เป็น พลาสติกนะครับ วัสดุเขาจะแตกต่างไปจากตัว AMG Dynamic นะปึ๊บ เหยียบแค่ครึ่งเดียวนะครับ เห็นไหมว่าพละกำลังในการเร่งแซง 1.3 เทอร์โบเนี่ย บอกได้เลยว่าใหญ่เกินตัวมากๆ ใหญ่เกินตัวมากๆนะครับ ขับเรื่อยๆก็เพลินๆ สบายๆ อัตราสิ้นเปลือง ถ้าขับเรื่อยๆเนี่ยจะอยู่ราวๆแบบ 16 17 อะไรประมาณนี้ ผมทำได้ประมาณนี้นะครับ 16 17 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าขับต่างจังหวัดแล้วบวกหน่อยตามสภาพการจราจรเนี่ย ก็อาจจะมีช่วงที่ลงไปเหลือ 12 อะไรแบบนี้อยู่บ้างเหมือนกันนะ แบบกดเลยอะ กดแซงตลอดนะครับ ทีนี้เราอยู่ถนนบางนาตราดแบบนี้ก่อนที่เราจะเข้าสนามบินแหละ จะเห็นว่าถนนมันเป็นผุๆปะๆมีรอยต่อเยอะนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงช่วงล่างก่อนหน้าเครื่องยนต์แล้วกันนะ เรื่องของช่วงล่างเนี่ยคันนี้ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเป็นรถที่ ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์นะครับแต่ช่วงล่างเขามีความเป็นวัยรุ่นมาก มีคนมาคอมเมนต์ถามผมว่า เฮ้ย GLA กับ CHR ช่วงล่างคันไหนดีกว่า เดี๋ยวราคาต่างกันล้านหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม มันไม่น่าเทียบกันได้ด้วยเรื่องของราคานะครับ แล้วก็แต่ถ้าช่วงล่างเนี่ยถามว่า ชอบแบบไหนมากกว่า ผมจะบอกว่าผมชอบ CHR GR Sport มากกว่านะ มันนุ่มมันเนียนกว่า คันนี้ GLA มันจะออกวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ กระชับฉับไวกระฉับกระเฉง แล้วก็มีความกระเทือนอยู่เนี่ยผมโหนเข้าไปเลยแรงๆ โหนเข้าขนาดนี้โหนเข้าแรงมากนะ รถเหวี่ยงแบบรู้เลยอะแต่ว่ารถนิ่งมากพวงมาลัยนิ่งมากเนี่ย นี่คือความที่บอกว่าช่วงล่างเขาวัยรุ่นมาก จะบวกจะเอาเราพร้อมเสมอนะครับ ฉะนั้นช่วงล่างเขาเลยมีความแข็ง มีความกระเทือนอยู่บ้าง ถ้าเจอ bumpy เจอหลุมเจออะไรเงี้ย ช่วงล่างจะกระแทกแบบตึกเลย ได้ยินเสียงเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นช่วงล่างโทนที่นั่งแล้วรู้สึก comfort สบายมากนะ ทั้งที่ช่วงล่างเขาชื่อว่า comfort นะ แต่ถ้าขับเรื่อยๆผมว่าโอเคเนี่ยไปเรื่อยๆซับแรงได้เนี่ยโอเคนะ แต่ถ้าเจอรอยต่อมันก็จะตึงหน่อยนึงนะครับ เนี่ยเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไร ทำได้ดีทำได้เนียนเลยสำหรับช่วงล่างของเขาโอ้โหเบนซ์อะเบนซ์คือต่อให้สปอร์ตเนี่ยต่อให้คันนี้มันจะมีความวัยรุ่น มีความสปอร์ตช่วงล่างแข็งๆ แต่ก็ยังแบบซับแรงจังหวะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยที่จะแบบความเนียนๆอ่ะก็ยังได้อยู่อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอกลักษณ์ของช่วงล่างของเบนซ์เลยนะ แม้ว่าจะสปอร์ตแข็งได้แบบเนียนได้นะครับลองเปลี่ยนเลนให้ดูแล้วกัน เนี่ยกดนิดเดียวถึงเลย 1.3 เทอร์โบ ซ้ายครับ เนี่ยเปลี่ยนเลนเนียนๆ ขวาครับ ใช้พวงมาลัยไม่เยอะเห็นไหมคุณผู้ชม ใช้พวงมาลัยนิดเดียวนะครับ แต่ถ้า AMG Dynamic เนี่ยเขาจะมีผ่อนแรงที่ความเร็วต่ำด้วยนะ Progressive ไม่มี ก็ราคาต่างกัน 150,000 น่ะ Progressive กับ AMG Dynamic นะครับ เปลี่ยนเลนไปซ้ายฟ๊อป เนี่ยอันนี้เปลี่ยนแบบเนียนๆนะครับ ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนที่แบบ ฉุดกระชากอะไร แล้วดูการเข้าโค้ง ขับง่าย ขับสบายมาก ช่วงล่างแบบเอาอยู่ พวงมาลัยแบบ สบายบือ และพละกำลังคือเหยียบ ไป ความเป็นเกียร์ DCT อะครับ มันจะมีอาการแบบ ฮือฮ่าฮือฮ่าของเกียร์อยู่อะมันไม่เนียนเหมือนพวกตัวใหญ่ๆ อย่างของ GLC ขึ้นไปนะครับ ที่เขาจะเป็นแบบพวก เกียร์ที่เป็น G-Tronic อะอันนั้นโอ้โห เกียร์ต่อเนียนอัตราเร่งส่งต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าคันนี้เกียร์ DCT อะมันจะมีอาการอมรอบอยู่แบบ แล้วค่อยลงอย่างเงี้ยยังมีอยู่ เวลาเร่งแซงบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มา ทันใจ นะครับ มันไม่มาแบบดั่งใจเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันต้องรอหน่อยนึงคุณผู้ชมลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะ แซงให้ดูอาจจะเห็นไม่ชัด แต่จะอธิบายให้เห็นภาพแล้วกันสมมติผมจะแซงคันนี้ด้วยการออกขวาเปิดไฟเลี้ยวเหยียบ เลี้ยวไปแล้ว เนี่ยมันจะไม่ได้แบบ มาเลยบางทีมันจะมาตอนจังหวะที่เราเลี้ยวออกไป แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันมาได้แบบเร็วกว่านี้นะ ถ้ามันเกียร์สามารถที่จะแบบต่อเนื่องกว่านี้นะ น่าจะ จังหวะแซงต่อเนื่องเนี่ยน่าจะกระชับขึ้นมากนะครับเพราะในโหมด normal เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าในจังหวะที่ต้องแซงต่อเนื่องอ่ะแล้วต้องเหยียบแล้วผ่อนเหยียบแล้วผ่อนอย่างเงี้ยครับเกียร์มันจะมีการ คืนเยอะ แล้วจังหวะจะแซงต่อเนื่องอ่ะบางทีเราจะรู้สึกว่าแซงหนึ่งพอจะแซงสองปุ๊บต้องรอหน่อยหนึ่งไหลอยู่ ผมเปิดแซงเหยียบ ยังไม่มา มาแล้ว เนี่ย มาแล้ว นิดนึงอ่ะ นะครับ แต่ถ้าขับเรื่อยๆชิวๆเนี่ยไม่มีปัญหานะ ถ้าไม่ได้แบบกดให้มัน kick down เพื่อเร่งแซงนะครับ มันก็จะไปเนียนๆของมันแต่เราจะรู้แหละ โดยเฉพาะที่เกียร์ต่ำๆความเร็วต่ำๆเนี่ยว่าเกียร์มันมีการแบบบางครั้งมันไปถึงแบบ 2,500 รอบก่อนแล้วมันค่อย change ขึ้นให้นะ อันนี้คือเรื่องของเกียร์ 7G นะครับ 7G DCT เขาก็ไม่ธรรมดาเด้อไป 40 ครับ 70 โอ้โห 90 ผมเหยียบหมดคันเร่งเลยนะ ที่โหมด normal นะครับ 120 ครับ เนี่ยเกียร์มันจะแบบ แล้วค่อยเนี่ยได้ยินไหม เกียร์มันจะแบบลากนิดนึงนะครับ106ครับ107ครับ108ครับ คันนี้ไปทะลุ200ได้สบายๆนะครับแต่ว่าทำให้ดูเท่านี้แล้วกันเรื่องของการเก็บเสียงครับที่140 150เป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเสียงลมด้านข้างนะครับ เข้ามา140 150เสียงลมดังประมาณนี้ผมโอเครับได้ถือว่ายัง ทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เนี่ย105 106เสียงลมไม่ต่างกับ104หรอก ก็จะมีเสียงลมเข้ามาพอสมควรที่ด้านข้างส่วนใหญ่เป็นลมด้านข้างนะครับ ส่วนผิวถนนเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้มาหลายๆวันนะมีบ้างนะครับโดยเฉพาะถ้าเจอเป็นถนนปูนอย่างเงี้ยอย่างช่วงที่ผมขับไปแถวเชียงรากหรือเงี้ยที่มันเป็นถนนปูนอ่ะเสียงงุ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 งของล้อของยางที่มันบดกับถนนปูนอ่ะมีเข้ามาในห้องโดยสารนะครับทีนี้มาดูการเปลี่ยน เลนกันแบบ กระชับกระชับนิดนึงนะครับในกรณีฉุกเฉินที่ความเร็ว120ด้วยไปขวาครับไป บอกแล้วช่วงล่างพวงมาลัยแม่งวัยรุ่นจัดไปซ้ายครับไป เนาะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยดีเหลือเกินคือเป็นรถที่ขับสนุกมากครับเพราะว่า เรื่องของพวงมาลัยช่วงล่างเนี่ยคือวัยรุ่นมากนะครับ เรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์ 1.3 เทอร์โบของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าด นะฮะเล็กแต่แซ่บ แรงเกินตัวมากๆรวมถึงคันนี้เท่าที่ผมลองขับดูนะคือ GLA ตัวนี้ตัวถังใหม่แพลตฟอร์มใหม่เนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ที่ผมรู้สึกคือเฮ้ยวงเลี้ยวเขา รู้สึกว่าวงเลี้ยวเขาแคบอะ วงเลี้ยวเขาเลี้ยวได้ง่ายเลี้ยวในลานจอดรถแคบๆอะไรเงี้ยนะครับทำได้ง่ายเลยเนี่ยดูโอ้โหเข้าโค้งมาเลย110 120เติมคันเร่งด้วย สุดยอดนี่วัยรุ่น43อ่ะ ถามว่า ไม่เอาแบรนด์ไม่เอาแรงเงี้ย รถญี่ปุ่นมีไหมที่ดีกว่าในราคาที่แบบที่มันพวก SUV ไซส์ใหญ่นะครับ ล้านไปปลายเนี่ยโอ้แน่นอนมันมี CRV มันมี Forester ที่อาจถูกกว่าหรือมีพวก PPV อันนั้นก็ ติดอาการใหญ่ๆโครงๆเนาะถ้าคนอย่างผมนะที่ไม่ได้มีเงินเยอะ ผมว่าจะรู้สึกว่าผมชอบ รถญี่ปุ่นที่ออกโทนผู้ใหญ่มากกว่านะครับคือ นุ่มนวลนั่งสบายมากกว่าอันนั้นอะรถญี่ปุ่นในราคาที่ถูกกว่าอาจจะ ตอบโจทย์แต่กับ GLA คันนี้โอ้วัยรุ่นมีเงินน่ะ การเซ็ตพวงมาลัยเซ็ตช่วงล่างแบบนี้ ผมว่าโอเคเลยนะมันขับสนุกมากเลยอะถ้าผมแบบเป็นเด็กมหาลัยอยู่ตอนนี้ผมก็คงชอบ GLA คันนี้มากเพราะว่าโอ้โหเพราะว่ามันแบบ กระฉับกระเฉงนะคุณผู้ชมแล้วแบบคันใหญ่ขนเพื่อนได้เนี่ย จะเปลี่ยนเลนจะอะไรคือแบบไปได้เนียนๆสบายๆเลยอะ เนี่ยไปขวา เนียนๆ แล้วข้างหลังก็นั่งได้สบายในระดับหนึ่งนะ แต่น่าเสียดายที่ตัวเบาะหลังของเขานะครับ ไม่สามารถปรับเอนลงไปได้อีก มันเลยเป็นการนั่งที่อาจจะหลังตรงไปสักหน่อยหนึ่ง คือที่เราขับเมื่อสักครู่นะครับ มันจะเป็นโหมด comfort ที่ต้องถือว่ากระฉับกระเฉงแล้วนะ แต่ถ้าจะในจังหวะแซงต่อเนื่องอ่ะ ถ้าถามผมนะ ใช้โหมดสปอร์ตไปอ่ะ มันจะมีความกระฉับกระเฉงของเครื่องและเกียร์ที่ ดีขึ้น เหมือนต่อได้แบบชุบชับขึ้นอ่ะ มันจะมีอยู่ 3 โหมด 4 โหมดนะครับ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Individual เนี่ยก็คือเราสามารถปรับการทำงานของเครื่องยนต์พวงมาลัย ESP ได้เอง นอกนั้นก็จะเป็นตามนี้เลยคือ Eco นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น Eco Comfort เครื่องยนต์ก็จะเป็น Comfort ถ้า Sport เนี่ยเครื่องยนต์พวงมาลัยและระบบ ESP ก็จะเป็นแบบ Sport กดปุ๊บเนี่ยรอบตึงขึ้นมาเลยทันทีเหยียบ นี่คือ 1.3 เทอร์โบนะคุณผู้ชม โอ้โหดูมันวิ่งดิ ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่งดิ 106 แล้วอะ เหยียบไม่หมดคันเร่งด้วยนะ นี่คือโหมดสปอร์ต แล้วดูรอบมันคาไว้ พอไม่ใช้ พอไม่แซง พวงมาลัยก็จะตึงขึ้นกระชับขึ้นนะครับ เดี๋ยวปาเจโร่ ดันอัลฟาจริงๆเหรอ เนี่ยไปดันเขาจริงๆนะไปดันเขาตุ้งขึ้นมาใช้เขาไหวหรือเปล่าล่ะ โหเท่ว่ะ เนี่ยเหยียบปุ๊บแล้วรอบมันคาเลย พอไม่ใช้ตลอดถ้าระยะหนึ่งที่เราไม่ใช้ปุ๊บ รอบกับเกียร์มันถึงตกลงมานะครับแล้วพวงมาลัยก็จะเนี่ย firm ขึ้นเลย พวงมาลัย Eco กับ Comfort ก็เนียนมือดีนะครับ เบาๆดีโอ้เท่จริงว่ะเขาขับให้เราดูวะโอ้เสียง แม่งเท่นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 Progressive นะครับ ต้องบอกว่าโห มันเป็นรถ ที่เป็น SUV เป็น crossover สำหรับวัยรุ่นจริงๆนะคุณผู้ชม ช่วงล่างพวงมาลัยการตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ย โอ้โห เล็กแต่แซ่บ ใหญ่เกินตัวมากๆ แบบว่าพร้อมบวกได้ตลอดเวลา 1.3 เทอร์โบนะครับ 250 นิวตันเมตร 163 แรงม้าเนี่ย แรงมาก top speed ทะลุ 200 สบายๆ อัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีมากๆ จังหวะเร่งแซงก็ ชุบชับนะฮะ บอกไม่คิดว่า 1.3 เทอร์โบของเขาพอมาอยู่บนตัวถังใหญ่ๆ อย่าง GLA อย่างเงี้ย แล้วมันยังจะแบบให้พละกำลังในการ เหยียบในการแซงแล้วรู้สึกว่าดึงเนี่ย ได้ขนาดนี้อยู่นะอันเนี้ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ น้องๆมหาลัยเนี่ยผมว่าคันนี้ได้เลยเพราะว่าขนเพื่อนได้เยอะ คันใหญ่นั่งสบาย เก็บของข้างหลังเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นฝาเปิดไฟฟ้าแล้วสามารถที่จะเปิดเก็บพับของเก็บรองเท้า เก็บชุดนักเรียนนักศึกษาชุดทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันได้แบบเยอะแยะมากมายเลยเดียวเบาะหลังก็ปรับพับได้ ออปชันที่ให้มาเนี่ยนะอาจจะไม่ได้เยอะเท่ารุ่นใหญ่ขึ้นไปอย่าง GLC แต่ผมว่าก็เพียงพอนะสำหรับ การใช้งานก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 Progressive อยากสปอร์ตหล่อเท่กว่านี้ไป AMG Dynamic ได้เลยคันนั้น ชุดแต่ง AMG ล้อเท่แต่จ่ายเพิ่มอีกประมาณ 150,000 บาท แต่ถ้าบึกๆนะครับ ไม่ต้องระวังเรื่องชุดแต่งรอบคันเยอะเนี่ยว่าจะแบบ เข้าฟุตบาทไหมเข้าแท่นปูนไหมที่ตามลานจอดรถเนี่ยคันนี้ สบายๆชายประตูด้านข้างก็เป็นพลาสติกขึ้นรูป ABS โดนเข้าไปเนี่ยก็ไม่ต้องทำสีประตูเขาแค่เปลี่ยนชิ้นพลาสติกไปได้ วันนี้เคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้หลายคนขอมาว่าถ้ารถแรงๆหน่อยอยากขอ quarter mile ด้วย คลิปนี้มีตัวเลข quarter mile ให้ด้วยนะใครที่ดู0ถึง100นะครับ80ถึง120 quarter mile คลิปนี้จัดให้แล้วนะครับ ฝากไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ